คนเกิดราศีเมษมักมีลักษณะที่น่าสนใจดีชาวราศีเมษมักจะชอบความมั่นคง และมีความตั้งใจอย่างมาก ในการดำเนินชีวิตนอกจากนี้พวกเขายังมีเสน่ห์และบุคลิกบางอย่างที่น่าค้นหาสุดๆชาวราศีเมษมักเป็นนักเดินทางและนักผจญภัยที่ชอบความสดใส และเร้าใจหรือชอบท่องเที่ยวเพื่อหาสิ่งใหม่ๆไม่ใช่พวกน้ำเต็มแก้วแน่นอนชาวราศีเมษมีความกล้าหาญและมักจะไม่กลัวที่จะเริ่มทำอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆแม้จะมีความเสี่ยงก็ตามพวกเขาชอบการแข่งขัน และมีความกระตือรือร้น ในการทำสิ่งต่างๆนอกจากนี้พวกเขายังมีความคิดสร้างสรรค์และความคิดถ่อ นี่มุ่งมั่นในการทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริง ความเป็นราศีเมษจึงทำให้พวกเขาเป็นผู้นำที่น่าประทับใจ ในหลากหลายสถานการณ์ได้ ในชีวิตทั่วๆไป เช่นชาวราศีเมษบางคนอาจจะชอบดำน้ำเพื่อเที่ยวดูบรรยากาศโลกภายใต้ทะเลและชาวราศีเมษมักมีเลือดนักสู้อยู่ในตัวสูงชอบแข่งขัน ชาวราศีเมษในสัปดาห์นี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องใช้ความอดทนและความรอบคอบสูงในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านงาน ซึ่งต้องใช้ความอดทนและการรับมือกับความเครียดจะเป็นสิ่งสำคัญในการจัดการกับภาระงานในสัปดาห์นี้ระบุความสำคัญของงานและใช้เทคนิคการจัดการเวลาให้ดีเพื่อให้งานเป็นไปได้ด้วยดีตลอดอาทิตย์ ด้านการเงินรักษาความรอบคอบในการจัดการเงินเป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้เตรียมตัวให้พร้อมในกรณีของค่าใช้จ่าย ที่ไม่คาดคิดค่าประกันค่าเบี้ยค่าภาษีรถค่าใช้จ่าย ที่ไม่มีแพลนที่จะต้องจ่าย โดยต้องแผนการเงินและการเป็นระมัดระวังในการใช้จ่ายจะช่วยลดความกังวลในด้านการเงินเป็นพิเศษ สิ่งที่ต้องระวังชาวราศีเมษในช่วงที่มีความตึงเครียดความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีกับคนรอบข้างมีความสำคัญมากพูดคุยอย่างเปิดเผย และฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างตั้งใจเพื่อสร้างความเข้าใจกันและลดการโต้เถียงมีปากเสียงในช่วงนี้ และชาวราศีเมษอย่าลืมดูแลและรักษาสุขภาพทางกายและจิตใจของคุณในช่วงเวลาที่มีความเครียดมากพักผ่อน ให้เพียงพอออกกำลังกายเพื่อลดความเครียด และสร้างเวลาสำหรับกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุข ชาวราศีเมษช่วงนี้คุณควรใจเย็นใจเย็นและคิดให้รอบคอบก่อนการพูดและตันกไตร่ตรองก่อน ที่จะตัดสินใจการสื่อสาร ควรคิดก่อนพูดเพื่อระวังสิ่งที่อาจจะตามมาภายหลังรวมถึงการตรวจสอบเอกสารสัญญาให้ละเอียดก่อนที่จะเซ็นชื่อ และรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นบ้าง ซึ่งจะช่วยลดโอกาสในการเกิดปัญหาในการขัดแย้งบ้างคุณมีโอกาสพบเจอผู้ใหญ่ใจดีที่จะให้คำแนะนำและการสนับสนุนอุปถัมภ์คุณนอกจากนี้ชาวราศีเมษ ยังเหมาะสำหรับการวางแผนโครงการใหม่ๆและคนที่ทำงานประจำอาจได้โอกาสเลื่อนตำแหน่งและธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในช่วงนี้ด้วย การเงินของชาวราศีเมษอาจมีโอกาสในการได้รับเงินก้อนแต่เพื่อให้มั่นใจ ในดำรงชีวิต จึงจำเป็นต้องวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และระมัดระวังเรื่องการถูกเอาเปรียบแต่ยังไงก็ตามควรเลี่ยงการลงทุนในทรัพย์สินที่เสี่ยง โดยขาดการพิจารณาอย่างรอบคอบด้านความรัก สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆอะไรยอมได้ยอมผ่านได้ผ่านไปก่อนค่อยๆคุยกันเพื่อลดการขัดแข้งระหว่างการทะเลาะวิวาทพยายามสื่อสารกันด้วยความเข้าใจ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจ อาจจะมีใหม่ๆ เข้ามาแจกขนมจีบให้ชาวราศีเมษแต่ควรระวังเรื่องมือที่สามหรือคบซ้อนหรือตกอยู่ในสถานะกิ๊กโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นค่อยๆดูกันไปก่อน ในช่วงนี้เหมาะที่จะใช้เวลาทำบุญและการทำความดีเพื่อเสริมสร้างความผ่อนคลาย และความสงบใจอย่างไรก็ตามควรหมั่น ออกกำลังกายและดูแลสุขภาพ ให้ดีเป็นสิ่งสำคัญในช่วงเวลานี้ ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและใจเย็นชื่นใจ สรุปดวงชาวราศีเมษที่ต้องระวังตามนี้ ใจเย็นๆและคิดให้รอบคอบก่อนที่จะพูดเพื่อป้องกันการพูดอะไรที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือความเสียหาย รักษาความรอบคอบโดยตรวจสอบข้อมูลและรายละเอียดอย่างละเอียดก่อนที่จะดำเนินการเช่นเซ็นชื่อเอกสารหรือการตัดสินใจ เปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นอย่างเต็มที่เพื่อเข้าใจมุมมองที่แตกต่าง และเพื่อเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น วางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบเพื่อป้องกันการชักหน้าไม่ถึงหลังที่อาจเกิดขึ้น ระวังเรื่องมือที่สาม อย่าลืมทำบุญเพื่อหนุนนำส่งเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นไป และอย่าลืมดูแลสุขภาพทั้งทางกายและจิตใจเพื่อความเป็นอยู่ที่ดี และมีสุขภาพที่ดีที่สุดอยู่ตลอดเวลาเพื่อพร้อมรับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น ในสัปดาห์นี้ชาวราศีเมษมีโอกาสมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเลขนำโชค 789 สีมงคล สีขาวสีเงิน เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลใส่บาตรพระประธาน ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์ของชาวราศีเมษคำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ